เอฟ
ย่าจำไอ้หนังเรื่องไอ้นั่นได้ปะธี่หยดอะ ที่มันสู้กับผีอะ
เออ
จำไอ้ยักษ์ได้ปะรอรออะที่ย่าชมว่าเก่งอะ ภาคสามมาแล้วนะตัวอย่างดูปะ ดูนะ แต่ว่า
มานี่สิมาให้หอมมาดิดิ พี่ยักษ์พี่คิดจะกลับไปเป็นอาหารอีกหรือเปล่า
อ้าวยา
เอาจริงๆพี่ก็อยากกลับไปเป็น
ไม่เรียก
เนี่ย
ทหารนะแต่อดห่วงทางนี้ไม่ได้
กับผมพลทหารยักษ์รายงานตัวครับ
แย้มคงดีใจเนาะ ที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
อ่า ครอบครัวก็ดูมีความสุข หลังจากธี่หยดสองไอ้อะ ฟัน อ๋อฟันน้ำนม ที่โยนบนหลังคาใช่ไหม แล้วโอ้โหมาเอาฟันอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว
แย้มช่วยยี่ด้วยนะ
แย้มจะมาจริงเหรอ
ถ้าแย้มรู้ว่ายี่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าอยู่ที่ไหน แย้มก็ต้องกลับมา
พุทโธ ทา
อย่า
อะไรอ่ะ
บ้องสโนดเบียง บ้องสโนดเบียงแปลว่าที่ชุมนุมของผีที่นั่นผีชุมยิ่งกว่ายุงทุกคนระวังตัวด้วย
เฮ้อ เหมือนภาคนี้เน้น ซี จี ด้วยนะ
มึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร
โอ้ ยี่เหรอ ถ้าเกิดยิงไปรอบนี้เป็นน้องมันยิงจะเหี้ยมากนะเพราะในภาคหนึ่งยิงไปเป็นแม่ เป็นแบบเป็นผีปลอมเป็นแม่ เดี๋ยวมันมาแล้วดูกันนะ คือเรื่องอ่ะมันเป็นงี้ย่าย่าจำน้องมันคนเด็กได้ปะ ตอนนี้โดนผีจับตัวไปแล้วพี่ยักษ์ต้องไปช่วย
ไม่ใช่ไหม
ผมจะไปรู้ไหมยังไม่ได้ดูเลยก็นั่งอยู่ด้วยกัน
แล้ว ไอ้ยักษ์มัน เก่ง
เก่งไหม คิดว่าน่าจะไม่ได้ ดีเดย์อะไรแล้วแหละอืมอืม แต่ว่าถ้าถามว่าไปดูไหมไปดูหยดสามเลยนะเว้ยผมไม่รู้อ่ะ
ไหนก็พ่อไม่ลงไปดู
ยาผมอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าหนังมันจะออกมาเป็นแบบไหนผมก็คิดว่าผมก็น่าจะไปดูเหมือนกันนะครับผม อยากดูไหมอ่ะ อยากดูไหม อย่ามองอะไร มองอะไร มาครับ reaction ตัวอย่างโปรเจกต์เสือนะครับผมเอ่อ
แง
ของคุณก้องเกียรติ
เลยซื้อซองมากิน
ขมสิริ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ
เอออาเตอร์
ลาวแล้ว
ไอ้เหี้ยเริ่มชอบไปเถอะ
ไม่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 
ปีอะ
ประกาศจับ สี่เสือภาคกลางเฮ้ยเหมือนเขาเอารูปเสือจริงๆมาเลยปะ อ่า
แน่นอน เดี๋ยว
อ่าเฮ้ย ว้าวโตโน่เสือดำ กระสุนคด เขาสู้ใครเสือไม่ให้สวน
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
อ๋อ ฮะเดี๋ยวนะ ไอ้คาถานะจังงังมันมาจากเสือดำก่อนเหรอ เฮ้ยกูชอบจริงๆเลย เสือ ยี่สิบสามตุลาคมนะครับผมน่าจะสู้กันมันอยู่นะฮะจาก
ไอ้เหี้ยออนมาแม่งแจกชุดเด็ดเลย
อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ประกาศจับเสือใครบ้าง เสือฝ้ายเสือใบเสือมเหสวน
กูต้องรอใช่ไหมเนี่ยสรุปแล้ว
เออ
เฮ้ยคนนี้
ขอแบบยี่สิบนาทีได้กินเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูประกาศจับนะโตโน่ไอ้สัส
ถ้ายี่สิบนาทีกูไม่กินกูไม่นี่เลยนะ
โว้ย หน้าเขาก็
เอ้ยคนนี้
เจ็ดน้อง
จำได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
กูมาไงกูกะกินเลยนะ
คาดว่าน่าจะเป็นพ่อของผู้หมวดทัดเทพใช่ป่าวะไม่แน่ใจรอยสัก หนุมาน
มาถ้าไหวไหว
ข้างหลังนี่ใครวะ
ลาว
เพราะว่าเสือ เสือฝ้ายด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ก็อี
น่าจะเป็นขุนพันธ์หรือเปล่าเออไม่ใช่ขุนพันธ์ในเหี้ย
ซ้าย หลัง
เฮ้ยขวา
แขนขวา
ท็อปทศพลป่ะใช่ไหม
ยักษ์ขาแล้วก็สี
เฮ้ย อะไรต่ออะไรต่อ
ไม่น่าไม่น่าใช่หุ่นพี่ท็อปทศพล
ขาซ้าย ทางยาพยัคฆ์
กูยังไม่เจอพี่ท็อปทศพลเลยเดี๋ยวขอดูตัวอย่างอีกรอบ
สอง
อ่าเสือฝ้ายเสือใบ
โอ้โห
เชื่อกูชอบ ฉากนี้มาก เหมือนภาคเนี้ยมันจะเป็นการปะทะกันระหว่างสี่เสือเลยนะครับจะไม่ใช่เรื่องราวของเขามารวมทีมกันแล้วนะ
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
เฮีย ซีรีส์วอร์ตั้ม ชื่อเทสัตว์ เซ็กซี่นะยา อืมไม่เจอคุณท็อปทศพลนะฮะไม่รู้ว่าแกจะมารับบทเป็นอะไรนะฮะ รอดูแต่แกบอกแกเป็นคนดีอ่ะ
เรียนเรียนติดแบบมายี่สิบ
ชอบซีนนี้มากเลย
เรียน
มันคือเสือไม่เหสวนใช่ไหม
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
ทำไมคาถานะจังงังถึงมาอยู่ที่โตโน่วะทุกคน อ่ะ กูไม่แน่ใจว่าอันนี้รอยสัก อะไรนะครับแต่น่าจะเป็นของโตโน่เพราะว่ามันหน้ามันเข้ามาที่โตโน่แต่คำถามคือ
รู้ได้ไงวะเนี่ย รู้อยู่หรอก
มือที่โดนไฟคอกอ่ะคือเราจะจำได้ครับว่าตัวละครเสือดำครับขุนพันธ์นะครับ
ศูนย์สอง
ตอนช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยขุนพันธ์ ออกไปตามล่าไอ้พวกโจรแล้วก็เผาชุมโจรแล้วก็เผาเมียของเสือดำตายไปต่อหน้าต่อตาแล้ว ไฟมันก็ลามเข้าแขนใช่ไหมแต่ทำไมมือ มือเนี่ยมันถึงไม่มีไฟแสดงว่าจะเล่าช่วงโตโน่เป็นวัยรุ่นนะครับผมอาจจะภาคเนี้ยอาจจะ รู้ว่าเขาเจอกับเมียยังไง อาจจะมีงานแต่งงานของเสือดำนะครับผม
ยืนไป ปล่อยคน เนี่ย
แสดงว่า
ใช่
เสือใบจะแก่กว่าโตโน่เหรอ
จะเอา ไปบ้าง
ใช่เหรอวะ เพราะหน้าพี่เป้เด็กกว่าโตโน่นะ ขอแก้นิดนึงครับผม ผมได้ย้อนกลับไปหาบทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็หาภาพประกอบต่างๆนะครับ คือที่มือของเสือดำอะครับ ไม่ใช่รอยสักนี้ เพราะฉะนั้นตัวอย่างตัดหลอกแล้วลักษณะมือที่ขึ้นเป็นรอยสักอะครับ มันคือมือที่เล็กกว่ามือของเสือดำแน่นอนนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวละครไหน แล้วก็ แน่นอนรอยสักไม่ใช่ของเสือดำนะครับ พุ่งเข้าหน้าตัดหลอกจบนะ
พวกอย่างอะไรบ้างว่าแม่งรู้ป่ะ
ศูนย์จุดสองห้า โอเค
เนี่ยอย่างน้อยติ๊กอะเข้าฝันได้
มาเดี๋ยวเรามาดูกันลึกๆอีก
เรียก เดิน
เราต้องค่อยๆไปเจาะดูนะครับ เพราะว่าบนโปสเตอร์เนี่ยมันน่าจะมี บนใบประกาศจับน่าจะมีเสือหลายๆคน
ไม่รู้ว่า
ยังไม่เห็น บีเวอร์ออลิเวอร์ใช่ไหม โตโน่ด้านหลังคือรูปอะไรรูปของมาริโอด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
รูปแบบโมโห
ขุนพันธ์เปล่าวะ เดี๋ยวเราต้องมีคลิปเจาะลึกกันแบบจริงๆ แต่ว่า เฮ้ย
เราทั้งหลายไปไกลๆว้าว
คนนี้คือเขาชื่ออะไรนะบุษรา
เจอก็เลขไอ้เหี้ย
ส่วนคนนี้น่าจะเป็น
แต่มันไม่บอกว่ามันคือเลขอะไรแล้วก็ใส่
หรือเขาเป็นพี่น้องกันวะ
หาค่าไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่อันเนี้ยที่เขาเปิด
เลข
ไอเนี่ยเปิดไอหอนางโลมอะไรนั่นน่ะ
ลบสองเฮ้ยลบสอง
ในขุนพันสองอะไอเหตุการณ์นะ
ลบลบสองอ่ะเขาได้แล้วล่ะ
ใส่ตวนเอาไว้ห้อยตัวห้อยตายห้อยไว้ในนั้น
x x มันมีหนึ่ง
คือเราจะเอ่อ
กำลังสองอยู่ มันก็ลบ
เราจะมองข้ามโตโน่หรือเรื่องดราม่าเข้าไปแต่ว่าเราจะพูดกันในมุมที่เขาเป็นเสือดำนะฮะ นะโมพุทธายะแล้วก็ปั้งปั้งปั้งคนที่วิ่งนี่น่าจะเป็นเสือมเหสวนหรือเปล่า เป็น มาริโอเมาเลอร์
ไม่อยู่
เสือดำมันเก่งมวยไทยเหรอวะพี่เวีย ปั้งปั้งปั้ง เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมสงสัยทุกคนว่า มารุมดูกันเชี่ยเขิน
เก่งเปล่า รอบรอบ
คือผมสงสัยว่า ไอ้วิชาคาถาณจังงังเนี่ย
อ๋อแล้วส่งมาในห้อง
ไอ้วาโทโนอะมามาวาวาเนี่ยมันเป็นคาถาของเสือฝ้ายแต่ว่า
กูไปขอเขาก่อน เพื่อน
เสือดำอ่ะมันเป็น
มีให้ลอกไหม ขอลอกหน่อย
วิชาที่มันวาดดินวาดทรายวาดอักขระแล้วก็สาดกระสุนให้สลายไปใช่ไหม แล้วตนับมือล่ะ มึงเบียวเสือหานปะเนี่ย
ครับแค้นมานานวันคืนที่
อ่ะ
ส่งกี่โมง
คนเนี้ยใคร กูจะติดเหลืองไหมเนี่ย
เจ๋งเลย
หรือกูควรปิดตรงนี้ไว้เดี๋ยวพวกมึงไปดูในตัวอย่างมันปล่อย
อายุ
YouTube ไม่น่าจะเหลืองอะมั้ง
แล้วมีสองงานด้วยเลิกเลย
แล้วพี่ก็
จาก
เลิกทำเลย
ทันปะ
แผ่นหลังคนนี้คือแผ่นหลังของใครนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น ไม่รู้ดิไม่ถ้าเป็นเสือแล้วแสดงว่าไม่ใช่เมียเสือใบนะครับผมน่าจะเป็น เมียพี่ตูนเหรอ
ไปไปห้องนี้
หรือว่าจะเป็นใครวะ โอ้ยเชี่ยแล้วไปซูมกูดูโรคจิตเดี๋ยวกูปิดไว้เออ
ไอยูยูครับ
แม็กกี้อาภาเหรอ ตอนที่เจอแม็กกี้อาภา
ไปไปไปขอเพลงหน้าไป
ในขุนพันสองอะมันจะมีเหตุการณ์ที่
เฮ้ยเปิดเพลงฟังนี่ไอ
นางเอกมันเล่าว่า
อยากฟังเพลงอะไร เพลงอะไรก็ได้ ขอเพลงเศร้าๆอ่ะ
ตัว
เศร้า
ของเสือใบอะมันเจอ
กูรับฟัง
ๆเศร้าๆอะไรเงี้ย
มันเจอไอ้นี่
และนี่คือที่
รีวิวไม่ต้องต่อไป
เจอนางเอกคนเนี้ยแล้วก็
เศร้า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 เออเศร้าเศร้า
รู้สึกว่าเขาจะเจอกันครั้งแรกตอนเขามาซื้อบริการใช่ไหมแล้วเขาก็รักกัน
ไหนลำโพงอะ อะไรเชื่อม เอ บี แอล เอ บี แอล
น่าจะเป็นเรื่องราวช่วงไทม์ไลน์ประมาณนั้น อ่า
เอาไอ้เหี้ย
ตัวอย่างน่าดูกว่าธี่หยดเยอะเลยนะผมว่าแล้วก็ตัวอย่างปล่อยในเวลาพอๆกันธี่หยดตัวอย่างธี่หยดเพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้มั้ง
ใช่ครับ
อืม
สามไอสัตว์
มาสวยจัดอะ
คือไม่ไม่จองไม่จองเลยบ้านนี้
ที่ยักษ์ไปล่ามันเนาะภาคสามอะ
กูจะมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเราได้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 
อืม
โอพีเลยทีเดียว
ใครเคยดูเรื่องหนังเรื่องล่าสุดไหมมันได้ feel นั้นเหมือนกันนะไอ feel มันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าสมมุติว่าเอ้ยผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกกันเออผมสัญญาว่าจะทำเพราะว่า โปรเจกต์นี้น่าจะอยู่อีกยาวนะครับผมอืมอืมอืม
ไม่ยาวได้ไงไม่มีคลิปลง ไม่รู้จะสรรหาคอนเทนต์จากไหนมาลงไง ด่า แต่ไปกดไลค์สองทีนะ
โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนโอ้อยู่กันมาสิบนาที
เฮ้ย รีวิวเพื่อนได้ดีเนี่ย เพื่อนนั่งแล้วอยู่ตั้งเยอะ
โอเคครับเจอกัน
เชื่อมดิมึงไม่เชื่อม